ไอ้เหี้ยนี่แม่งสายสโลว์
โคตรสโลเลยพี่ ไอ้เหี้ยผมเอาไม่ออกเลย
มีแกมีอะไรบอกให้ผมชื่นใจหน่อย
เรียกพวกมาเรียกพวกมาไอ้สัตว์เรียกพวกมา
ห้าเปอร์
อีกนิดนึ
เกิดมา
ง
บีนมต้ม
น้ำต้มสู้
ไอ้เหี้ยแตงหมดตี้เฉยเลย
เลือดมันไม่ลดเลยเหี้ยดูดิ
มันโดดพี่มันโดดออกมาแล้ว ตันแล้วพี่ตันแล้ว
แตกยัง
ๆพัดลมไก่วะ
แตก
ตีบอลไม่เข้าเลย
อยากเกิดเกมมิ่ง
แต่หมดตีเหี้ย
เราจะมีกูจะตาย
ไม่โดน
ปั๊ม
ไอ้
ยาสู้ไม่ทันอะ
ผมโดนไปหลายรอบอยู่ มันต่อยพื้นนะผมยังเจ็บเลยมันต่อยพื้นอยู่
ไอ้คืนกี้มันสถานที่ที่กำหนดที่เกิดไหม
มันหายไปแล้วพี่
ไม่เกิดเปล่า
เปิดแล้วตาบีเปิดแล้ว
มันเกิดมาแล้ว
เย้ได้กุญแจคนเดียว
เออ
ว่าเลย
แบกว่าเดอะแบกว่า
ได้นะ
ไม่เราต้องลงไปเก็บ
อ๋อ
มีหนมต้ม
เย็ด
ไม่ไหวแล้วบอกไม่ไหวแล้วพี่ผม
แองลาวากัน
แกล้งคนไม่เปิดเอฟเฟกต์
ไปมอมอ
อยู่นี่
ผมเจี๊ยบใส่ไปที
เหี้ย
เย้
กากลุง
เอาวอดีเลยนะ
บีนมต้ม
ขนมต้ม
ไงเดอะแบกว่าเดอะแบกโซโล่โซโล่
เนี่ยได้คลิปใหม่อีกแล้วเนี่ยนี่ลงคลิปทุกวันแล้วนะเดี๋ยวนี้ ยักไม่รู้คอนเทนต์อะไรเยอะแยะ
เออเมื่อกี้ม้าใครวะ
มามันพี่มามันมามัน
ขนมต้มคน
ไปไปไป
เย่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 